ไปดูเรื่องของความคืบหน้าการติดตามไล่ล่าผู้ต้องขังซึ่งหลบหนีจากห้องคุมขังโรงพักบางกล่ำจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้ล่าสุดวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังคงใช้ความพยายามนะคะในการที่จะติดตามตัวผู้ต้องหาชาวเมียนมาคนนี้แต่ก็ยังคงไร้วี่แวว ซึ่งความคืบหน้ากรณีนายซอวินอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวเมียนมาผู้ต้องหาในคดีค้ามนุษย์ได้สะเดาะกุญแจแหกห้องขังโรงพักบางกล่ำจังหวัดสงขลาหลบหนีไปตั้งแต่เมื่อช่วงดึกของเมื่อคืนวานนี้นะคะล่าสุดเจ้าที่ยังไม่สามารถติดตามตัวกลับมาได้แม้จะจัดกำลังปูพรมไล่ล่าทั้งวันทั้งคืนซึ่งที่ผ่านมานะคะพบว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการประชุมวางแผนการออกค้นหานายซอวินอีกครั้งโดยได้มีการสนธิกำลังตำรวจในพื้นที่ใกล้เคียงทั้งควนเนียงรัฐภูมิร่วมกับปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาตำรวจตระเวนชายแดนแล้วก็สุนัขดมกลิ่นของตชดเข้ามาร่วมปฏิบัติการค้นหาซึ่งคาดว่านายซอวินยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาโดยจากการแกะรอยเบาะแสล่าสุดที่ชาวบ้านพบเห็นเมื่อวานนี้พบว่าเดินอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบห้า ตำบลท่าช้างค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าจะมีการตีวงล้อมเพื่อบล็อกพื้นที่เอาไว้โดยเฉพาะในรัศมี สิบ กิโลเมตรจากโรงพักบางกล่ำซึ่งพื้นที่เป้าหมายที่จะเข้าตรวจสอบก็คือตลอดแนวถนนสายเอเชียที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอหาดใหญ่และอำเภอรัตภูมิของจังหวัดสงขลานะคะนอกจากนี้ก็ยังจะจัดเจ้าหน้าที่อีกชุดไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าจะหลบหนีและก็แจ้งเบาะแสไปยังสถานีขนส่งทุกแห่งทั้งรถโดยสารระหว่างอำเภอและรถโดยสารข้ามจังหวัดเพื่อป้องกันการหลบหนีออกนอกพื้นที่แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ให้ประชาชนช่วยกันแจ้งเบาะแสซึ่งเจ้าที่คาดว่าน่าจะยังคงซ่อนตัวอยู่ในป่าไม่น่าจะหลบหนีออกนอกพื้นที่หรือมีใครมารับตัวไปค่ะ